หน้าบ้านกูมีพอสหลังบ้านกูมีเฟอร์รารี่แฟนมึงยังมากอดตอนกูใส่ใส่แอลกูชีบางคนก็เอิญเสีย บางคนก็เอิญ daddy คันบ่อยากเสียตัวอย่ามาอยู่กับหืนคูเดอะแบด พวกกูกวดมาหลายละการ we still like savage บ่ว่าฮิปฮอปเฟสแป๊บซี่หรือฮุสตาเบสกูรันฮิปฮอปลาวเพราะอยากให้ทุกคนเพลามีกูต้องเอาตัวเองให้รอดอยู่ที่แม่งจัดซิตี้ กูน่ะเฮ็ดเพลงจนขอบตากูมันดำเมืองเองเก่าหู้ว่าสองเฮาน่ะต่างกันฟากใส่ใส่แหวนเพชรฟากขวดใส่มงคำมันบ่ได้ว่าที่ฝีปากเว้ยเขาว่าที่การกระทำ และมันต้องมีมือที่กูจะรวย มีเงินไปสิบล้านปานว่ากูถือควายเปิ่นทองน้องกูเขาต้องพากันรวย Shut your fuck up ฟังไว้ลูกบักควาย โอ้